โอ๊ยดีใจด้วยนะคะคุณผู้หญิงท้องแล้วฮะ ฉันท้องละ สวัสดีค่ะใส่คนเลยนะคะวันนี้อยู่กับน้องแนนดาหรือว่าน้องนีอีกแล้วค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะกับคลิปที่หลายๆคนรอคอยนะคะคิดว่าทำไมถึงออกกำลังกายทำไมถึงผอม
ทำไมพี่แนนถึงเปลี่ยนร่างกายได้ทำไมอย่างงู้นทำไมอย่างนี้ทำไมอย่างงู้น
เอาล่ะค่ะวันนี้จะรวบรวมทุกคำถามนะคะมาตอบทั้งหมดอยู่ในนี้เลยนะคะทุกคนค่ะถ้าใครอยากรู้แล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้องแนนนิดนึงนะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไหนๆจะมาบอกเคล็ดลับกันแล้วนะคะว่าแบบสร้างแรงบันดาลใจเนาะแล้วก็วิธีการลดน้ำหนักแบบที่แนนทำอยู่คือทำอะไรบ้างนะคะ ทำไมถึงลดน้ำหนักหรอ ก็คือว่ามันคือจุดพีคในชีวิตทุกคน อ้วนจนไม่ไหวแล้ว อ้วนจนแบบมันพอแล้ว มันเหนื่อยแล้ว มันอ้วนมากๆแล้วอ่ะ คือนั่นน่ะน้ำหนักดีดขึ้นไปนะคะ อยู่ที่ 58 โล คือแบบอ้วนมากเนี่ยคือแบบ 58 โล อันนี้คือเป็นรูปที่แบบยังไม่ได้รับการแต่งรูปนะ คือต้องบอกก่อนว่าแบบที่หลายๆคนเห็นว่าพี่แนนไม่เคยอ้วนเลย พี่แนนดูผอมตลอดเวลาเลยอะไรเงี้ย คือเราแต่งรูปนะคะทุกคน แอปพลิเคชันที่เรียกว่าเหมยตุ๊นะคะ ก็คือแบบว่าตบซ้ายตบขวาทำให้เราผอมนะคะแนนใช้อย่างนั้นมาตลอดเวลาเลย แล้วคือแนนก็แบบค่อยๆอ้วนขึ้นเรื่อยๆ จากที่แนนเคยผอมที่สุดในชีวิตเนาะก็คือ 48 แต่ตอนนั้นคือเรียนมหาลัยอยู่ แล้วผ่านมาแล้ว 4 ปี น้ำหนักเราก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ เป็นการกินดีอยู่ดีหรือเปล่าก็อาจจะใช่เนาะ น้ำหนักมันก็เลยเพิ่มพูนไปเรื่อยๆ ก็คือขึ้นมาทั้งหมด 10 โลเต็มนะคะ มันเกินไปนะ 10 โลอ่ะ มันถึงขั้นที่ว่าแบบเอวนั่นอะ28 29 จะ 30อ่ะ แล้วยังไม่พอคือนมใหญ่มาก คือมันอ้วนจนแบบ
ออกหน้าออกนมออกแขนออกขา
แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบจากกางเกงไซส์ XS เราเปลี่ยนไปถึงไซส์ L อ่ะ มันท้อแท้ใจอ่ะ คือมันเหนื่อยใจอ่ะ แนนไม่ได้ลดน้ำหนักเพื่อใครแต่คือเราต้องลดน้ำหนักเพื่อตัวเองก่อน มันพีคตรงที่ว่าแบบก้นเรามันแตกลายงา <laughs> คือ เราต้องนั่งคุยกับตัวเองเราก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้แล้วเธอต้องลดแล้วนะ คือแบบแนนแบบนานๆไปบ้านพี่ช้างทีใช่ไหมยามหนูบ้านพี่ช้างก็ทักแนนว่าแบบโอ๊ยดีใจด้วยนะคะคุณผู้หญิงท้องแล้วฮะ ฉันท้องละเฮ้ยประโยคนั้นมันเจ็บนะเว้ยแต่เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะมีจุดพีคหรือเหตุการณ์พีคๆที่เขามาทักเราว่าเราอ้วนขึ้นในวิธีแบบแปลกๆไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยเป็นจุดเริ่มสร้างแรงบันดาลใจในชีวิตที่ให้ลดน้ำหนัก 1-2 สัปดาห์แรกอะท้อมากเหนื่อยจังเลยคือแบบเหนื่อยมากเลยนะมันแบบมันเหนื่อยเกินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยต้องมีวินัยต้องทำซ้ำๆเดิมๆต้องแบบกินอาหารที่เราแบบไม่ได้อยากกินไอ้ที่เราอยากกินก็ไม่ได้กินแต่ว่าพยายามให้รางวัลตัวเองให้ได้กินของที่เราอยากได้กินอย่างเช่นชานมไข่มุกเนาะชอบมากก็คือแบบ1 สัปดาห์ก็จะได้กินเขา1 ครั้งพยายามลดหวานให้น้อยลงแล้วก็แบบทานเป็นน้ำเปล่าแทนปกติแล้วเนี่ยแนนเป็นคนทานน้ำเปล่าเยอะอยู่แล้วแต่ว่าก็ไม่เยอะมากพอที่จะทำให้ ร่างกายเราหยุดหิว ฉะนั้นแล้วแนนก็เลยไปโหลดแอปพลิเคชัน Water Meter นะคะก็คือแอปนี้เหมือนแนนก็ตั้งเซตไว้ว่าแบบเราจะกินน้ำวันละ 3.3 ลิตร เป็นขนาดน้ำที่แบบช่วยทำให้ร่างกายสมบูรณ์แล้วยังไม่พอเนี่ยก็คือยังทำให้เราอะไม่หิวด้วยควบคุมการหิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือตั้งไว้เลยแล้วคือเขาก็จะคอยเตือนเราทุกๆแบบชั่วโมงมันค่อนข้างดีนะแอปพลิเคชันเนี้ย ในเรื่องของการควบคุมอาหารนะคือแบบอย่างแนนนะตื่นเช้ามาเนี่ยก็จะกินน้ำมันมะพร้าว1ช้อนโต๊ะนะคะ มื้อเช้าเลยนะก็คือจะทานเป็นไข่2ฟอง ไข่แดงแค่ฟองเดียว แล้วก็ไข่ขาว2ฟองนะคะ ส่วนแป้งเนี่ยก็คือแบบอย่างข้าวอ่ะถ้าได้ไปตามร้านอาหารทั่วไปอ่ะก็คือแบ่งเลยครึ่งเดียว แล้วเราก็กินเป็นแบบอย่างอื่นแทน แล้วก็งดอาหารทอดมันได้ผลจริงๆนะทุกคนงดทอดงดแป้งอ่ะแค่แบบ2สัปดาห์แรกก็เริ่มเห็นผลแล้วว่าตัวเราเริ่มแบบเพียวขึ้น lean ขึ้นอะไรประมาณนี้แล้วก็คือแนนอะทานโปรตีนด้วยก็คือแบบโปรตีน shake กินแบบของนักเพาะกายกินเลยนะทุกคนก็คือที่มันไม่แบบไม่หวานเลยอะมีแต่โปรตีนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดอยากจะผอมอะไม่ใช่ว่ากินน้อยแล้วจะผอมนะคือมันต้องกินถึงแนนก็กินโปรตีนเยอะมากแนนกินไก่ปั่นจากคนไม่กินไก่ปั่นเลยคือแบบจะอ้วกก็คือต้องมานั่งกินไก่ปั่นแต่คือว่าแบบปัจจุบันเนี้ยไก่ปั่นมันก็มีหลากหลายแบรนด์มากเลยนะที่แบบไม่รู้รสชาติเลยว่ามีรสชาติไก่อยู่มีแต่รสชาติแบบผลไม้ช็อกโกแลตหรือแบบรสชาติน้ำต่างๆไปอะไรอย่างเงี้ยแนนก็จะแบบชอบกิน2ยี่ห้อนี้เดี๋ยวแนนขึ้นไว้ให้คือแบบกินได้ทานง่ายนะคะ2ยี่ห้อนี้ถือว่าดีแต่ราคาไก่ปั่นก็เหมือนราคาข้าว1จานอะทุกคนแล้วแบบเหมือนเรากินโปรตีนเยอะอะทำให้บางวันอะมันท้องผูกบ้างอะไรบ้างนะนั่นก็เลยแบบต้องกินแบบตัวดีท็อกด้วยอะไรเงี้ยในการช่วยให้เราแบบขับถ่ายดีขึ้นเพราะบางทีแนนกินแบบกาแฟเยอะไงเพราะว่าแนนอะอยากกินน้ำชงอะอยากเข้าร้านคาเฟ่อะแต่ไม่อยากกินอะไรที่มันอ้วนอะฉะนั้นแล้วก็เลยต้องกินเป็นแบบกาแฟดำอเมริกาโน่อะไรเงี้ยนะคะเป็นกาแฟ pure ที่แบบไม่มีแบบพวกนมหรือน้ำตาลมาผสมเนาะพอกินกาแฟเข้าไปเยอะๆมันก็ทำให้เราท้องผูกได้ฉะนั้นแล้วก็คือต้องกินดีท็อกและไอ้ดีท็อกที่กินเนี่ยคือตอนนี้ขออุบไว้ก่อนเพราะว่าน้องอ่ะกินมาแบบตั้งแต่เริ่มออกกำลังกายมาก็เริ่มกินมาเรื่อยๆเลยก็คือ test มาตลอดเลยแล้วมันก็ได้ผลก็คือมันก็แบบช่วยในเรื่องการขับถ่ายล้างลำไส้แล้วก็ขับน้ำในร่างกายเราด้วยคือแบบบางทีเราชอบกินยำอะเนาะน้ำในร่างกายเราก็จะแบบบวมบวมน้ำเพราะเราต้องกินน้ำเยอะแล้วกินเค็มอีกอะไรอีกคืออาหารเมืองไทยมันจะติดเค็มฉะนั้นแล้วมันจะบวมโซเดียมหนักมากแนนก็เลยแบบต้องกินดีท็อกเพื่อช่วยขับสิ่งไม่ดีพวกนี้ออกไปตื่นเช้ามาก็โล่งโปร่งสบายเลยนะคะแต่อย่าเพิ่งถามว่าดีท็อกของอะไรนะคะเร็วๆนี้ coming soon นะจ๊ะ ออกกำลังกายยังไงนะคะ คืออย่างแนนนะตั้งเป้าว่าสัปดาห์หนึ่งต้องออก 4 วันนะคะ และใน 4 วันนะก็คือจะมีการ weight อะก็คือ 1 ชั่วโมง weight นี้เนี่ยก็คือเล่นสลับส่วนกันไปเรื่อยๆนะคะวันนี้เล่นไหล่เล่นหลัง เล่นหลังแขน หรือเล่นตรงช่วงอก หรือเล่นหน้าท้องกับขาอะไรเงี้ย คือแบบก็จะแบ่งเป็นส่วนๆไปนะคะวิธีการออกกำลังกายของแนนนะคะก็คือว่าแนนมาออกกำลังกายที่ Stage Find the Real You นะคะ ก็คือต้องบอกว่าที่นี่ก็คือแบบอุปกรณ์เทคนิคต่างๆ เยอะมาก มันทันสมัยมาก แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ ดูดิ ใหญ่มากใหญ่โตมโหฬารมากคือสระว่ายน้ำเนี่ยคือแบบเป็นสระจริงในการแข่งอะยาวมากอลังการอะแล้วเครื่องเล่นของเขาที่แบบมา train นะเวลาแนน train อะก็คือแบบมีครบทุกจุด สมมติว่าเป็นหลังใช่ปะก็คือไม่ใช่แค่แบบเครื่องเดียวอะมีหลากหลายอะมัน Amazing มากคือว่าแนนไม่เคยเจอฟิตเนสที่ใหญ่ขนาดเนี้ยแล้วเป็นราคาที่แบบเข้าถึงได้ง่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสะอาดอ๋อเราชอบอีกอย่างหนึ่งของที่ Stage อะคือแบบ trainer train ดีแล้วนะคะ เป็นกันเอง คือใน train กับพี่ต๋องนะคะ ก็คือคนนี้ก็คือแบบใจดีใจเย็นมาก ค่อยๆสอนแล้วก็แบบจับจุดคือแบบตรงไหนผิดก็คือให้หยุดเลยทันที แล้วก็แบบเริ่มใหม่เริ่มใหม่ต่างๆ นานาอะไรอย่างนี้เลยนะ อันนี้ก็ถือว่าดี การเดินทางสะดวกสบายเนาะคือลงทางด่วนปุ๊บปุ๊บปั๊บถึงเลยนะจ๊ะ มาที่ Stage Find the Real You ตรงนี้นะคะ ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าเขาไม่ได้มีแค่ train ไม่ได้มีแค่แบบว่ายน้ำเขายังมีการปั่นจักรยาน มีการเข้าคลาส มีโยคะ มีพิลาทิส มี burn แบบว่าอลังการมาก มีตัวเครื่องกระโดดด้วย โอ้โห คือแบบเขาเรียกว่าการออกกำลังกายครบวงจร อย่างแนนนะก็มีโอกาสได้เข้าคลาสบ้างอะไรบ้าง มีคลาสหนึ่งที่แนนรู้สึกชอบมากคือคลาสการยืด เราคิดว่าเนี่ยเรายืดแล้วเราแบบtrain เสร็จแล้วเรายืดแล้วเขาช่วยเรายืดแล้ว แล้วมันจะพอค่ะ จริงๆไม่พอนะ คือร่างกายเราต้องการแบบยืดครบทุกส่วนให้มันถูกจุดถูกตรง แล้วแบบแนนชอบคลาสนี้มากเนี่ย คือมันเป็นเวลาแบบ 45 นาทีที่รู้สึกว่าแบบได้คลายทั้งร่างกายอะ่ะแนนเพิ่งรู้ว่าแบบมีคลาสแบบนี้อยู่ด้วยอะ่ะ แล้วเราแบบมาเล่นที่ Stage Find the Real You ได้เลยอะ่ะแนนก็ train สัปดาห์ละ 4 ครั้งนะคะ วันละ 1 ชั่วโมงนะจ๊ะ จากนั้นแล้วว่าหลังจาก train เสร็จเนาะ ถ้ายังพอมีเวลาแนนจะ burn อย่างของตัวแนนนะคะ แนนอะ burn อะสัปดาห์แรกอะ150 นาที ผ่านไปสัปดาห์ที่ 2 ที่3อะก็ยัง 150 นาทีอยู่ แต่สัปดาห์ที่4อะค่ะแนนขึ้นเป็น 200 นาที เพราะว่าอะไรเราก็จะให้ร่างกายเราอะค่อยๆฝึกฝนไปเรื่อยๆ เพิ่มไต่เลเวลไต่ระดับไปเป็น 200 นาที แต่ 200 นาทีเนี่ยแนนก็อยู่เล่นเป็น 2 สัปดาห์ถึง 3 สัปดาห์แล้วแต่คนที่จะไหวนะ แล้วก็เริ่มขึ้นไปจาก 200 นาทีก็เป็น 250 นาที พอ 250 นาทีแล้วอะมันจะถึง max คือ 300 นาที ถ้าครบ 300 นาทีแล้วเรารู้สึกว่าร่างกายเราไม่ลงเลย หรือว่ามันยังไม่ lean ยังไม่ผอมเลยอย่างนู้นอย่างเงี้ยนะให้ทุกคนอะกลับมาที่ 150 นาที เพื่อให้ร่างกายมันไม่เครียด แล้วเราก็กลับไปวน loop นี้ใหม่ สัปดาห์หนึ่งอะไม่ควร burn เกิน 300 นาที อย่างแนนอะแนนจะนับเป็นสัปดาห์ คือแบบสัปดาห์เนี้ย สมมุติว่าแนนต้อง burn ทั้งหมด 150 นาทีแนนก็จะแบ่งแล้วว่าแบบ 3 วันไหม หรือว่าแบ่งเป็น 4 วันไหม แต่ว่าการ burn ที่ถึงดีที่สุดและถึงจุดนะคะควรจะ burn เกินไปแล้วอะ35 นาทีขึ้นไป เพื่อให้ร่างกายมันแบบได้ดึงไขมันมาใช้ เพราะว่าช่วงแรกๆ มันจะเป็นแบบเหมือนของที่เราเพิ่งกินเข้าไปแล้วมันได้ดึงออกมา burn เลยใช้เลยทันที แต่ถ้าเกิดเราอยากจะเอาไขมันเก่าสะสมมาใช้อะมันควรจะเกินไปตอน 35 นาทีขึ้นไป อ่ะมาถึงที่ทุกคนรอคอยนะคะ ก็คือว่าแบบแล้วปัจจุบันนี้หนักเท่าไหร่ สัดส่วนเท่าไหร่ยังไงนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ อกนะคะ เหลือแค่ 31 จาก 33 นะคะ คือจากตอนนั้นนะคะ อกคือใหญ่มาก แนนเป็นคนใส่คัพ A คัพ B อะแล้วคือช่วงนั้นอ้วนพีคสุดๆอะแนนใส่คัพ C เลยอะคือแนนต้องซื้อเสื้อชั้นในใหม่ทั้งหมดอะทุกคน แล้วคือแบบเราก็เริ่มผอมมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย หน้าอกเราก็ลงไปด้วยนะคะอะแล้วก็เอวของแนนอันนี้เป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมาก เพราะว่าเหลือเพียงแค่ 24 เท่านั้น คือมันพีคมากเลยนะทุกคน คือแนนเอว 24อะตอนนั้นอยู่ม.6 อะแล้วปัจจุบันเนี้ยคือเอว 24 คือพีคมาก ยังไม่พอคือสะโพกอ่ะ 36 ก้นแน่นมากก้นหนามากไอ้รอยแตกรอยงานะคะ คือแบบว่าจางลงไปมากๆเลยอ่ะมันอกเอวสะโพกอย่างเงี้ยแบบสะโพกสลัดตันอ่ะมันเป็นอะไรที่ปัวปังมาก คือเราตั้งเป้าหมายชีวิตตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราอ้วนมากแล้วเราอ้วนจนถึงจุดพีคแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้ดิเราต้องทำได้ดิคือแนนเริ่มออกกำลังกายอ่ะทุกคนแบบจริงจังมากๆมากๆเลยอ่ะคือตอนเดือนพฤศจิกาใช่ไหมคะแนนมีความรู้สึกว่าก่อนจะหมดสิ้นปีของปี 63อ่ะเราควรจะมีอะไรที่แบบพิชิตใจตัวเองได้บ้างอ่ะแนนก็เลยตั้งเป้าหมายว่าแบบอย่างน้อยอ่ะเดือนธันวาฉันขอเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตฉันหน่อยอ่ะและนี่คือการเปลี่ยนแปลงในเดือนธันวาพอมกรามาใช่ไหมมกรากุมภาฟิตเนสปิดเราก็ยังไม่หยุดยั้งนะจ๊ะเรายังคงต้องทำต่อไปคือแนนก็เล่นที่บ้านออกกำลังกายที่บ้านเนี่ยมันความมีวินัยหรือว่าการแบบดึงดูดใจให้เราแบบออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะน้อยลงนิดนึงแต่อย่างน้อยเราก็ได้ทำเนาะทุกคนนี่เลยคือหุ่นปัจจุบันนะคะของน้อง เดี๋ยวเราไปวัดร่างกายกันตามมา จบไปแล้วนะคะ วันที่1ในการออกกำลังกาย เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ หยาดเหงื่อความผอมมาแล้วนะจ๊ะ สู้ค่ะ สู้ไหม เทรนเนอร์สู้อยู่แล้วจ้ะ โอ้ย ซิกแพคมาแล้วนะคะ แต่ว่ายังเหลือแบบก้อนๆตรงนี้อยู่ ทุกคนคะหลังจากที่น้องออกกำลังกายไปทั้งหมดสัปดาห์กว่าเรากำลังจะมาดูการเปลี่ยนแปลงกันหนึ่งอย่างที่เปลี่ยนแปลงเลยน้ำหนักแนนลงแม้กระทั่งกินข้าวเสร็จใหม่ๆนี่เป็นไง
ไขมันลงไปครึ่งโล
เฮ้ยครึ่งโลเลยเหรอ
ที่ แฟตเหลือ 18% จาก 19%
ดีใจอ่ะเดี๋ยวไปเล่นก่อนนะ ห้องน้ำเขาอะ หรูหราหมาเห่ามากนะจ๊ะก็คือเรามาแค่ตัวเลยเพราะว่าผ้าเช็ดตัวมีให้สบู่มีให้อะไรมีให้นะคะคือดีมากเราก็แบบเนี่ยค่อนข้างที่จะ private แบบสุดๆเลยนะคะล็อกเกอร์คือแบบอลังการมากๆนะเลยชอบมากจริงๆมีที่เป่าผมเนาะแล้วก็ตรงเนี้ยคือชอบอันเนี้ยคืออะไรรู้ปะคือมันเวอร์เพราะว่าบางทีอะ cotton bud ถ้าวางไว้อยู่เฉยๆอะฝุ่นเฟิร์นมาเกาะได้แต่นี่เขาจัดเป็นเซตอย่างนี้เลยก็คือมีสำลีและมี cotton bud อยู่ในตัวคือดีอะดีมากๆเลยอันเนี้ย เอาละค่ะหลังจากที่ออกกำลังกายอย่างเต็มที่นะคะคือแนนเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองอย่างชัดเจนคือรูปร่างเราเปลี่ยนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยึดติดกับตัวเลขเนาะเราก็เลยจะมาชั่งดูมวลร่างกายทั้งหมดทั้งมวลของเรานะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ตื่นเต้นมากรอบเนี้ยจริงๆ คือต้องบอกก่อนตอนที่แนนอะ train อยู่ที่ States นะคะแนนควบคุมการกินควบคุมแป้งควบคุมน้ำตาลพอเรากลับไป train ด้วยตัวเราเองระหว่างโควิดที่มันปิดอยู่อะก็คือไม่ควบคุมใดๆเลยแต่ถามว่ายังมีวินัยไหมยังมีวินัยในการออกกำลังกายทุกเช้าอยู่คือแต่ก่อนเนี่ยจะออก burn แบบ250ถึง300นาทีแต่ว่าเราก็ลดลงแบบมันขี้เกียจอะมันไม่ได้แบบอยู่ในที่ฟิตเนสแบบหรูหราหมาเห่าขนาดนี้เราก็เล่นเองที่บ้านอะเนาะมันก็จะมีความขี้เกียจบ้างอะไรบ้างพร้อมยัง ขึ้นเทียบเลยจ้ะ คืออย่างที่แนนบอกนะว่าแบบปัจจุบันนี้แนนไม่ได้ควบคุมอาหารมากเท่าแต่ก่อนแล้วก็คือยังกินแป้งน้อยลงแต่ของทอดเนี่ยก็คือมีบ้างอะไรบ้างแบบไม่ให้ร่างกายมันเครียดเนาะถามว่าน้ำชงกินไหมกินนะคะแต่ว่าแบบสัปดาห์นึงเนี่ยจะให้รางวัลตัวเองเนี่ยไม่เกิน2แก้วแต่2แก้วเนี้ยคือแนนกินไม่หมดนะคือกินเพื่อให้หายอยากแต่ว่าแบบเราก็จะรู้สึกผิดต่อตัวเองนิดนึงเพราะว่าแบบฉันเหนื่อยมากนะแต่การวิ่งไปหรือการ burn ไปเนี่ยเราก็จะแบบมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะกินพวกนั้นแล้วหรือว่าแบบค่อยๆลดน้อยลงไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะยังไงแล้วแนนก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะแนนทำได้คนอื่นก็ต้องทำได้ทุกคนเพราะแนนเข้าใจความรู้สึกคนที่แบบน้ำหนักขึ้นน่ะแต่เราก็ต้องกลับมารักตัวเองหันมามองตัวเองเราก็รู้สึกว่าแบบเราจะต้องเริ่มได้แล้วอะถ้าเราไม่เริ่มวันเนี้ยพรุ่งนี้ก็ไม่ได้เริ่มแล้วมันก็จะผัดวันไปเเรื่อยๆทุกคนส่วนใครที่แบบอยากหาแรงบันดาลใจจังเลยนู่นนี่นั่นโน่นอย่างของแนนอะแรงบันดาลใจก็คือฉันต้องกลับไปผอมเท่าเดิมแล้วก็ฉันอยากใส่กางเกงกระโปรงเสื้อผ้าที่สวยขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบกำลังใจในแต่ละวันอะมันคือการที่เราจะได้ใส่ชุดสวยๆยั่วๆเซ็กๆแบบนี้นะออกกำลังกายเลยประมาณนี้นะทุกคนอ่ะแล้วคือแบบที่แนนชอบ train ที่ Stage นะคือแนนแบบไม่แน่ใจว่าแบบคนอื่นเป็นไหมหรือยังไงนะที่เนี้ยคือแบบเทรนเนอร์โหดมากเพราะว่าแบบหลังจากที่ train กันเสร็จใช่ไหมสั่งให้ burn เท่านี้แล้วยังไม่พอนะคือแบบหลังจากที่แบบแยกกันน่ะก็คือยังทักไลน์มาเพื่อแบบ ส่งอาหารมาด้วยส่งอาหารมาด้วยส่งอาหารมาด้วยกินน้ำไปเท่าไหร่แล้ว burn ไปเท่าไหร่แล้วอะไรแล้วแบบเหมือนคุณครูคนนึงเลยอะคือแบบค่อนข้างที่จะจี้เราหนักมากแนนก็รู้สึกว่าเออเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งอย่างนะที่แบบทำให้เราแบบมีแรงฮึดเพราะมีคนมาตามทวงการบ้านเราต่างๆนานาอะไรเงี้ยจนแบบถ้าเราทำไปถึงจุดๆหนึ่งแล้วอะร่างกายมันสั่งสมองเราเองได้อะว่าแบบอย่าลืมออกกำลังกายนะอย่าลืมนะถ้าผ่านจุดพีคของร่างกายไปอะในจุดขี้เกียจอะแล้วร่างกายเราอะจะอยากออกกำลังกายเองทุกคนทำได้ค่ะและทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะแนนก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่คนดูจนถึงตอนนี้นะจ๊ะไงแล้วก็ใครออกกำลังกายแล้วหรือใครมีการเปลี่ยนแปลงหรือใครได้กำลังใจจากแนนไปบ้างแล้วนะคะก็ฝากคอมเมนต์เม้าท์มอยกันด้วยนะคะวันนี้แนนขอตัวลาไปก่อนและบ๊ายบายสวัสดีค่ะดีใจทุกครั้งที่มีคนทักว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงว่าเราผอมลงนะดูสวยขึ้นจังเลยอะไรอย่างเงี้ย โอเค สู้นะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ค่ะ